อยากว่าล่ะ สบายดีพี่น้องวัตถุทุกคนมาของสวรรค์พี่น้องจ๋า พายุเข้าค่ะฝนตกทั้งลมทั้งอัน แห้งยางแห้งเลยพี่น้องจ๋าคุณ พ่อแย่รถออกไปจอดข้างนอกเลยค่ะ เพราะว่าไอ้ ฝนมันตกค่ะพี่น้องจ๋าคุณย่านหลังคาฝนลมพี่น้องบนลมเด้อโอ้ยฟ้า ฟ้าเดือดแม่แวบเด้ ฟ้าแห้งค่ะพี่น้องจ๋า ฝนตกลมแรงฟ้าร้องเปรี้ยงเปรี้ยง พายุเข้าค่ะที่ว่าไทยเบิ่งซื้อหรอกค่ะ ความแห้งของฝนค่ะ นี่ค่ะ แห้งคักค่ะพี่น้องจ๋าค่ะ ตกคักตกแน่ค่ะ ฝนข้างฝนมืดก็คือเลยค่ะ ตกแห้งคักค่ะ ตกแห้งคักค่ะ ว่า ว่าปิดสัญญาณเด้อค่ะเด้อ ตกแห้งคักพี่น้องเอ้ยค่ะ เบิ่งเอาค่ะ ฟ้าแรงมากค่ะ เบิดมือได้จากที่นี่มื้อนี้นะพี่น้องจ๋า ตั้งแต่เว้นนะคะ โอ้ยฟ้าแดด ฟ้าแดดแป๊บๆค่ะ ยังฟ้าร้องค่ะ ฟ้าแดด ฟ้าแรงมากค่ะน้องจ๋า เอ้ย ฟ้าเหลือมมากๆแล้วค่ะ แมว อันนี้พี่น้อง หน้าบ้านบ่ไปนอนจ้ะเพราะอันหมาไปกวนพี่น้องจ้ะ ฝนตกค่ะบรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ จะนอนกับอึ่งได้จังหน่อยค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่ามื้อนี้อึ่งก็ออกเบิดมื้อค่ะเพราะฝนตกเบิดมื้อเลยมื้อนี้ค่ะ ตั้งแต่กลางเว็นนะฝนตกแดดจะตอนกลางเว็นค่ะ เสียงฟ้าพี่น้องเสียงฟ้าคำรามฮึมฮ่ำฮึมฮ่ำ สุดยอดเลยค่ะ เสียงฟ้าร้อง เดี๋ยวแห้งเดี๋ยวคอยเดี๋ยวคอยเดี๋ยวแห้งค่ะ เหนียวเข้าไปทำไมเหนียว พี่น้องก็นอนฟังเสียงอึ่งเลยพี่น้องพุ่นมึงโละมึงหน้าเป็นโอ้ยอึ่งพุ่นเห็นบ่อึ่งอ้ายฟ้าเดือบ เห็นบ่อึ่งพี่น้องพุ่น พี่น้องเห็นอึ่งบ่เบิ่งสิให้ซูมให้เบิ่งพุ่นเห็นบ่น่ะ มันอึ่งอึ่งอึ่งออกแล้วพี่น้องสิให้เบิ่งเด้อ นั่นน่ะอึ่งอึ่งอึ่งเห็นบ่นั่นน่ะน่ะอึ่งออกแล้วนะ นั่นสิซูมให้เบิ่งน่ะนั่นน่ะ นี่พี่น้องอึ่งออกแล้วเนี่ยมาเด้อมาจับเด้อพี่น้องบ่เป็นคางคกเด้อค่ะ อึ่งเด้อค่ะพี่น้องจ๋าอึ่งคักๆเด้เด้น่ะ นั่น สองตัวพุ่นพี่น้องพุ่นไปแล้วพุ่น พุ่นพุ่นพุ่น มาจับมาเด้อพี่น้องเด้ออึ่งคักๆเลยเด้อค่ะ อยู่ในบ้านแพรวานี่หลายคักอึ่งค่ะ พุ่นพุ่นไปได้เห็นบ่พุ่นใส่รวยๆไปได้พุ่น อึ่งนะค่ะบ่แม่นคางคกค่ะ อึ่งยางค่ะ อึ่งยางนะจ๊ะนะจ๊ะเห็นไปแล้ว ใส่รวยๆหายไปแล้วนะ พุ่นพุ่นอยู่พุ่น อึ่งยางค่ะ หลายคักเลยเด้ ฝนตกเนี่ยคันห้องอึ่งอ่างงานไปจับมาเลยค่ะพี่น้องเป็นครูเป็นครูเลยค่ะ แห้งมากแห้งมากค่ะว่ะ ฝนพี่น้องเอ้ยแห้งคักนะ สาดได้บ่เนี่ย ฝนสาดแล้วจ้ะฝนสาดแล้วจ้ะ เปียกบ่ล่ะ ประตูเปียกหมดแล้วค่ะ มาค่ะเปียกเปียกค่ะ สาดนะคะเห็นไหมเห็นอึ่งไหม อึ่งย่างไว้ฝุ่น ใส่รวยๆไว้ฝุ่นแล้ว ตกแห้งค่ะพี่น้องเอ้ย โคตรโครค่ะ พี่น้องจ๋าคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้เพียงเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจากพี่น้องกับตาย่านค่ะ ฟ้าเดือมแห้งคักหลาย คลิปนี้ขอจบกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ